มนุษย์ทั้งในอดีตแล้วก็ทั้งในปัจจุบันนี้ ต่างก็มีความสงสัยแล้วก็อยากทราบว่าขอบจักรวาลนั้นมีที่สิ้นสุดหรือไม่ หรือว่ามีขอบจักรวาลอยู่หรือไม่ ในสมัยพุทธกาลนั้นมีเทพบุตรชื่อว่าโรหิตัสสะ ซึ่งเป็นเทวดาได้ลงมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้เล่าให้พระพุทธเจ้าฟังว่าก่อนหน้านั้นตัวเองเป็นฤาษีชื่อว่าโรหิตัสสะ ซึ่งมีความปรารถนาที่จะเหาะไปให้ถึงขอบจักรวาล เลยเหาะไปด้วยอิทธิฤทธิ์โดยการเข้าฌาน ก็คือเหาะไปตลอด 100 ปี ไม่กินไม่นอนไม่ขับถ่ายและไม่พักผ่อน จนตัวเองนั้นตายในขณะที่กำลังเหาะอยู่ ซึ่งความเร็วของฤาษีนั้น เท่ากับลูกธนูที่นายขมังธนูหรือว่าผู้เชี่ยวชาญธนูนั้นยิงออกไป ซึ่งด้วยความเร็วแล้วก็ด้วยระยะเวลา 100 ปีนั้นก็ยังไปไม่ถึงขอบจักรวาล และก็ในปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่ามนุษย์เรานั้นก็จะมีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่ชื่อว่าฮับเบิล แม้จะส่องไปไกลถึง 13,000 ล้านปีแสง ก็ยังไม่มีการบันทึกหรือค้นพบว่าขอบจักรวาลนั้นมีอยู่ หรือว่าพบขอบจักรวาลแล้ว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบางทีขอบจักรวาลนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ ซึ่งพระพุทธเจ้านั้นก็ไม่ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของขอบจักรวาลไว้ ว่ามีอยู่หรือไม่มีอยู่ หรือว่ามีที่สิ้นสุดหรือว่าไม่มีที่สิ้นสุด เพราะว่าเรื่องเหล่านี้ไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ ไม่ได้เป็นไปเพื่อการบรรลุพระนิพพาน พระพุทธเจ้าจึงไม่ตรัสไว้